สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์พระสมเด็จที่ผมเคยประสบมาครั้งหนึ่งนะครับ พอดีผมจะไปต่างประเทศแล้วผมนึกขึ้นได้ว่าผมเคยมีประสบการณ์กับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ องค์นี้ที่ต่างประเทศที่ญี่ปุ่นนะครับ องค์นี้เป็นองค์เกศบัวตูมนะครับ องค์นี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว ชื่อหัวข้อน่าจะเป็นพระสมเด็จที่ที่แม่ให้มานะครับ เป็นเกศบัวตูมนะครับ องค์นี้สวยชัดนะครับ เป็นยุคหลังๆแล้วของหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเวลาองค์นี้มีประสบการณ์ยังไงกับผมนะครับ คือผมก็จะกลับจากสนามบินนาริตะนะครับ มาที่สุวรรณภูมินี่แหละ เสร็จก็ ผมก็ผ่านตมตมตรวจเอกสารอะไรเข้ามาเรียบร้อยเข้ามาที่ด้านในด้านในเกต แต่ว่าผมจะหาพวกเล้านั่งก่อนนะครับ ซึ่งตอนนั้นที่ผมไปอ่ะ มันหลังโควิดนิดเดียว เพราะฉะนั้นเล้ามันก็จะไม่ค่อยเปิดนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เล้าก็ไม่ค่อยเปิด ก็เดินหาเล้าที่จะเปิดก็ถามตรงนั้นตรงนี้ครับ ขึ้นชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ ขึ้นลงขึ้นลงเนี้ยครับ จนสักพักหนึ่ง ผมมีกระเป๋าสะพายกับกระเป๋าลากอยู่ใบหนึ่งครับ กระเป๋าสะพายผมหายครับ ผมไม่รู้ไปลืมที่ไหนครับ ผมเนี่ยโอ้โห ทั้งในกระเป๋าสะพายผมมีหมดเลยนะครับ ทุกอย่าง ทั้งพาสปอร์ตหรือว่าเงินหรือว่าบัตรเครดิต มีทุกอย่างนะครับ ผมนี่ใจหายวุบแล้วก็ความจำผมก็หายไปด้วยนะครับ คือมัน มัน มันตัดภาพไปเลยครับว่าผมจำไม่ได้ว่าผมไปวางไว้ไหนหรือยังไง คราวนี้ผมก็วิ่งหานะครับ หาที่ผมเคยไปเดินติดต่อเจ้าหน้าที่อะไรนะครับ ต่างๆนานานะครับ หา หายังไงก็ไม่เจอนะครับ ผมก็วิ่งไปที่ เขาเหมือนคล้ายๆ ประชาสัมพันธ์แบบเป็นกองที่อยู่ตรง ตรงนู้นนะครับ ตรงที่คือจะผ่านตม.หรือว่าตรวจ ตรวจไอ้พวกร่างกายต่างๆเนี่ย ผมก็ไปแจ้งเขาว่า เออ กระเป๋าผมหายอย่างนี้ เขาก็บอก เออ ยังไม่มีใครเอากระเป๋ามาไว้ที่ศูนย์นะครับ ผมก็ โอ้โห ผมก็วิ่งกลับไปหาใหม่ วิ่งกลับไปหานะครับ จนเวลาใกล้จะขึ้นเครื่องนะครับ ผมก็ไปบอกพนักงานว่า กระเป๋าผมหาย แต่ผมผ่านด่านมาได้หมดแล้ว แต่วีไอ้พาสปอร์ตผมหาย เจ้าหน้าที่ก็คุยไปคุยมาเขาบอกโอเคขึ้นได้นะ ผมก็เออโล่งไปอย่าง แต่ว่าผมก็ยังหาไม่เจอนะครับ จนผมวิ่งกลับไปที่ศูนย์ใหม่อีก โอ้โห วิ่ง วิ่งอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ วิ่งกลับไปที่ศูนย์ใหม่เพื่อไปจะไปดูว่ายังมีไหมหรือมีใครมาบอกบ้างไหมอะไรเนี่ยนะครับ ที่ศูนย์ที่ต้นทางนะครับ สรุปเขาบอกเนี่ย มีคนลืมสร้อยคอพระอยู่ ผมก็อ้าว ผมลืมพระด้วย ผมลืมพระไว้ที่ตรวจ ตรวจไอ้กระเป๋าอะครับ โดยที่ผมไม่รู้ตัวว่าผมลืมพระนะครับ เอาก็พระสมเด็จตรงนี้ครับ ที่ผมลืมไว้ที่ตรงตรวจกระเป๋านั่นแหละ ผมก็เอามาใส่คอเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้สึกว่าดีใจอะไร เพราะว่าผมต้องการพาสปอร์ตนะครับ ผมต้องการพาสปอร์ต <laughs> ผมก็แขวนใส่กลับมาเหมือนเดิมเสร็จ แต่คิดว่าจะเออลืมพระ ลืมพระได้ยังไง ผมก็วิ่งหาจนผมตัดสินใจขั้นสุดท้ายแล้วว่าถ้าหาครั้งนี้ไม่เจอก็เดินขึ้นเครื่องแล้ว เพราะ เพราะเจ้าหน้าที่สายการบินเขาบอกขึ้นได้นะครับ ผมขึ้นไปหาที่ชั้นสี่ที่ผมเคยไปดูแล้ว แต่ผมยังไม่เคยขึ้นไปนะครับ พอผมขึ้นไปชั้นสี่โอ้โห กระเป๋าผมวางไว้ครับ กระเป๋าผมวางไว้หน้าเล้าที่เล้ามันปิดเนี่ยแหละครับ ผมก็โอ้โห เหนื่อยหอบ หิวก็หิว ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ผมก็โอ้โห เนี่ยครับคือประสบการณ์ที่พระสมเด็จเนี่ย จริงๆ จริงๆ ถ้าผมไม่ลืมกระเป๋า พระสมเด็จนี่ผมไม่ได้กลับไปเอาแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าผมลืมไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลย ตั้งแต่ตอนนู้น ตั้งแต่ตอนตรวจกระเป๋าก่อนเข้าเกตอ่ะ เออ ผมก็ได้พระสมเด็จมา กลับมา แล้วก็เจอกระเป๋า แล้วก็เดินขึ้นเครื่อง ข้าวปลาอาหารไม่ต้องกินกันเลยครับ แล้วก็สั่นไปหมดเลยครับ เหนื่อยหอบมากเลยครับ ก็เนี่ยคือประสบการณ์พระสมเด็จที่ผมมีมานะครับ ส่วนมากแล้วผมจะไม่ค่อยมีประสบการณ์แบบพวกอุบัติเหตุอะไรไม่มีนะครับ ไม่มีเลย ผมไม่มีเลย แต่ก็ครั้งนี้แหละที่ไปลืมไว้ที่สนามบินนาริตะนี่แหละ เป็นพระองค์นี้แหละครับ ก็เลยวันนี้นึกขึ้นได้ เพราะว่าวันนี้จะไปต่างประเทศอีกทีหนึ่ง ก็นึกขึ้นได้ว่าเออเราเคยลืมสร้อยไว้ที่สนามบิน ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดือนนี้ยังไงคลิปก็ลงน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าติดธุระด้วยแล้วก็ไปต่างประเทศด้วย ขอไงช่วยเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เผื่อถ้าผมส่งรูปพระเอ่อรูปที่เที่ยวหรืออะไรช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีมันนี่ใช้ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ